น้ำเดือดแล้วใส่พริกแกงส้มวีแกนนะครับ Boil water and add vegan sour curry paste. ใส่มะละกอหามครับ ซึ่งยังกรอบอยู่นะครับ จะทำให้มีรสชาติหวานจากมะละกอครับ วันนี้เราใช้มะละกอแขกดำที่หามนะครับ Add unripe papaya that is still crisp. Makes it sweet from papaya. กลิ่นขมิ้นหอมฟุ้งมากครับ The smells of turmeric is very fragrant. ใส่ดอกแคนะครับ Add Sesban. มะละกอกับดอกแคมีฤทธิ์เย็นต่อร่างกายนะครับ จึงเข้ากันกับพริกแกงส้มที่มีฤทธิ์ร้อน กินดีมีสมดุลแบบวีแกนครับ Papaya and Sesban have a cooling effect on the body. Therefore, it goes well with the hot sour curry paste. Eat well and have balance like a vegan. เราได้รสหวานจากมะละกอและดอกแคแล้วนะครับ เราก็จะปรุงรสชาติด้วยดอกเกลือและน้ำมะขามเปียกครับ We got the sweet taste from the papaya and the Sesban. It's seasoned with salt and tamarind paste. เสร็จแล้วครับ แกงส้มมะละกอใส่ดอกแควีแกนครับ Done! Vegan sour soup with papaya and Sesban. Looks delicious.
แกงส้มมะละกอใส่ดอกแคครับ Sour soup with papaya and sesban น่าทานมากครับ ทานข้าวด้วยกันครับ Bon appetit, very appetizing. Let's eat together. Kob GoodJourney กินดีมีสมดุลแบบวีแกน ขอขอบคุณที่รับชม ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันใหม่ครับ Kob GoodJourney Thank you for watching. Have a good health. Meet again.